Rage on that beat, going crazy.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ channel MNF RiderTH อยู่กับผมนายมะขาม แล้วก็อยู่กับใครครับเนี่ย
เต้ยครับ
สวัสดีครับน้องเต้ยนี่วันนี้นายมะขามนี่มีโอกาสมารีวิวรถน้องเต้ยแล้วนะน้องเต้ยครับมีคนโหวตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยอยากจะให้นายมะขามนี่
ครับผม
มารีวิวรถ cbr พัน double R สเปคเมกาของน้องเต้ยนี่
ครับ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราทำเป็นแนวที่มาที่ไปของน้องเต้ยดีกว่าว่ากว่าน้องเต้ยจะมาขี่ cbr พันตัวนี้เนี่ย น้องเต้ยผ่านอะไรมาบ้างเคยขี่รถอะไรมาบ้างถามก่อนมีรถคันแรกตอนอายุกี่ปี
รถคันแรกมี cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ
คันแรกเลย
คันหนึ่งด้วย
ประมาณตอนอายุกี่ปี
สิบเจ็ด ครับผม
สิบเจ็ดปี
ครับ ตอนนี้จอดทิ้งแล้วครับ
เอาแล้วตอนนี้ยังมีอยู่อีกเหรอ
มีครับผมจอดทิ้งจนแบบเน่าแล้วครับ
โอ้ สุดว่ะ <laughs> แล้วตอนนั้นเนี่ยทำงานอะไร
ตอนนั้นทำงานออนไลน์ด้วยครับ
ทำงานออนไลน์
ครับ
หลังจาก cbr หนึ่งร้อยห้าสิบเรามาตัวไหนต่อ
ซัดแปดร้อยครับผม
แซด แปดร้อยเฮ้ยทำยังไงไว้ได้ แซด แปดร้อยเนี่ย
ยืมตังยายครับ
เฮ้ยจริงๆเหรอเฮ้ยนี่โม้หรือเปล่า จริงเหรอ
<laughs> ขาดเหลือนิดนึงครับผมเลยยืมยาย
เอ้าแล้ว เงินส่วนที่เหลือนี่คือเราหามาจากไหน
การทำงานเก่าๆมาก็คือเก็บแต่ออนไลน์ด้วย ทั้งออนไลน์ทั้งเงินเก่าเงินเก็บรวมกัน
อยากรู้จริงงานที่ทำนี่คืองานอะไร
ช่วยครอบครัวขายของ
เป็นขายของของชำอ๋อ
ของชำ ครับ ของชำต่างๆครับผมทำมาตั้งแต่เด็กครับ
รู้สึกว่าเมื่อกี้ที่เราได้คุยกันเนี่ยก็คือน้องเต้ยบอกว่าน้องเต้ยเนี่ยตื่นตั้งแต่ตีหนึ่ง
ทุกวันเลยครับ
เป็นยังไงเล่ามา
โอ้โหพี่นอนดึกไปก็แบบไม่รอดแต่พี่ต้องนอนเร็วตื่นเร็วบางครั้งก็ต้องทนครับผมเพื่อการงานช่วยครอบครัวเรา
อ่า คือ ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งเพื่อมา
ขายของ
ขายของเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนั้นนี่
รุ่งเรืองใช่ไหม
เราก็เลยเก็บเงินจากตรงนั้นแล้วก็มียืมยายนิดๆหน่อยๆ
ครับ
เพื่อมาออก แซด แปดร้อย
ครับผม
นี่อ่ะสงสัยอีกแล้วทำไมถึงเลือก แซด แปดร้อยเออ
เห็นมาจากช่องนึงอะครับ
เฮ้ยช่องอะไรวะ
พี่แหละพี่แหละ <laughs> วันนั้นตัดสินใจทักไปหาพี่เลย
เออ
มีเงินสองแสนสอง ออกรถอะไรดีครับ
อืม
ออกรถอะไรดีครับ
พี่แนะนำว่าไง
ซัดแปดร้อยเลยครับ
จริงเหรอ
จำได้เลยครับแค่นั้น
พี่จำไม่ได้เลย
โคตรเก่าอ่ะพี่ตอนผมอายุสิบแปดปี
โอ้
ตอนนี้ยี่สิบ
นานแล้วว่ะเดี๋ยวนะสิบแปด
ยี่สิบครับตอนนี้
เข้ายี่สิบโอ้โห
สองปีโคตรเก่าอ่ะพี่
ก็แสดงว่าเป็นสมัยที่พี่ซื้อรถใหม่ๆเลย
ครับผม
เราก็เลยซื้อ แซด แปดร้อยมาตั้งแต่ตอนนั้น
ครับผมก็ไม่มีอะไรเยอะขนาดนั้นก็เดิมเดิมเดิมเกือบเดิมหมดอะซื้อมา
<laughs> แล้วทำไมชีวิตผกผันมาซื้อตัว cbr พันเนี่ยเออทำไมเราอัพเป็นตัวพัน
อยากให้สุด จบที่ตัวพัน
อ๋อแล้ว
ครับ
Z แปดร้อยนี่มันไม่พอมือหรือว่าไง
มันก็เหลือครับแต่ว่าผมก็อยากแบบอยากให้มันสุดสักครั้งอะ อยาก
ก็เหมือนว่าจริงๆอ่ะ Z แปดร้อยเนี่ยความแรงมันก็โอเคอยู่แล้ว
ก็
แต่สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ครับ
อยากจะมีตัวพันไว้ครอบครอง
อยากรู้ feeling
อ๋อ
แต่มันก็น่ากลัว
ก็จะบอกว่าตั้งแต่รถคันแรกยันถึงรถคันปัจจุบันนี่ น้องเต้ยจะเน้นทำงานหาเงินเพื่อมาซื้อรถ
ครับ ครับผม
แล้วก็ถามหน่อยในส่วนที่ยืมยายคืนหรือยัง
คืนแล้วครับผม
คืนแล้ว <laughs> คืนแล้วเนาะเออแล้วทางบ้านว่าไงบ้างนี่เราซื้อบิ๊กไบค์นี่
เอาง่ายๆย่าบอกให้ขายทิ้งไปเอารถยนต์
เอ้ยเหมือนแม่พี่เลยว่ะ
ครับแล้วก็ฝั่งแม่แม่ตอนนี้ไม่เข้าใจผมแล้วต่อให้แบบเกิดอุบัติเหตุอะไรแม่ก็เข้าใจผม
อ๋อรู้สึกว่าล่าสุดเกิดอุบัติเหตุด้วย
ครับ ลงหลุม
เพราะว่าอะไรรถอะไรรถอะไร
รถฟีโน่ครับ
รถฟีโน่ให้ตายสินี่นาย
หัวพับเลยพี่หัวพับลงอ่ะแล้วก็นอนกอง
นายขี่ตัวพันนายรถไม่ล้มแต่นายขี่ฟีโน่รถล้ม
ครับครับพาน้องล้มด้วย
เออตอนนี้แม่เขาเข้าใจแล้วเหมือนแม่พี่เลยว่ะ
ครับ แม่ไม่บอกว่าให้ขายคันนี้เลยนะ
เออ
ไม่ด่าเลยครับ
อ่า
ครับก็
แม่แม่เอื่อมละอาแล้วไง <laughs> เหมือนแม่พี่แม่พี่แม่พี่ไม่ว่าแล้วคือก่อนหน้านี้แม่พี่บอกว่าให้ซื้อรถยนต์อย่างเดียวเลย
ครับผม
คือเราเราเข้าใจแหละเหมือนถ้าพี่มีลูกพี่ก็จะบอกว่าเฮ้ยลูก ซื้อรถยนต์เถอะวะ
มันอันตรายนะ
เพราะว่า รถเครื่องอันตรายจริง
ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่นี่ขนาดล้มฟีโน่มารู้สึกว่าหัวเข่าแหกเลยใช่ไหม
เจ็บหนักเลยพี่เจ็บปวดเลยนอนนอนกว่าจะตื่นกว่าจะขึ้นมาก็สิบวิอ่ะสิบวิอ่ะ นอนนิ่งเลย
มันนับวิด้วยว่าในการตื่น <laughs> แล้ว feeling เป็นไงบ้างหลังจากที่เราขับ Z แปดร้อยมาแล้วก็มาลองตัวพันเนี่ยเออ
ผมว่ามันเลี้ยวยาก
มันเลี้ยวยากยังไงวงสวิงมันกว้างหรือว่าไง
วงมันแรงไปผมว่า
มันเล็กไป
ครับสเปคอเมริกามันแรงไปเลี้ยวยาก
แล้วทำไมไม่ซื้อสเปคไทยเล่าหน่อย
ครับ เอาง่ายๆว่าตอนแรกอ่ะผมมันมีอยู่สองคันใช่ไหมพี่
ครับผม
ให้เลือกสเปคไทยอ่ะแต่เจ้าของอ่ะเขาขายไปแล้วพี่ตอนที่ผมขายได้แปดร้อยได้เก็บเงินดาวเรียบร้อยได้อ่ะเขาบอกว่าขายไปแล้วครับ
อ๋อ
ผมก็โอ้โหเสียใจ
<laughs>
เงียบไปเลยแล้วก็ทักมาผมอีกวันหนึ่งบอกว่า น้องเอาไหมเอาไหมเอาไหมสเปคเมกาพี่ขายแต่ตอนนั้นตอนนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่ขายครับสเปคเมกาคันนี้บอกกับผมเลยคุยเลยอ่ะพี่ไม่ขายนะคันนี้อ่ะ
อืม ครับ
แต่เขาทักมาบอกว่าเอาไหมสเปคเมกา
อ่า
พี่จะซื้อ cbr พัน เอส พี
เออ
ผมก็บอกเอาเลยครับพี่ผมมัดจำเลย
มาจำเลย
โอนมัดจำเลยครับวันนั้น
โอ้โห
<laughs> แล้วก็ประมาณสัปดาห์เขาขับรถจากระยองมาส่งผม
ถามหน่อยตอนนี้อายุกี่ปี
ยี่สิบครับพี่
ยี่สิบมีตัวพันแล้ววะ
เด็กคนอื่นก็ยังได้คนดีกว่าผมอีก
เฮ้ยอายุยี่สิบพี่เดินไปเรียนอยู่เลย <laughs> พี่มีรถคันแรกประมาณยี่สิบเอ็ดแล้ว
ครับ
เฮ้ยถือว่าเด็กสมัยนี้นี่เก่งนี่ว่า
เฮ้ยผมไม่ได้เก่งกว่าใครหรอกพี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าถ่อมตัวดิวะ
อายุน้อยยังหาเงินได้มากกว่าผมอีก
เอ้ยมันก็แล้วแต่แล้วแต่ความคิดความอ่านของแต่ละคนด้วยคือถ้าเราคิดได้ไวเนี่ยเราก็สามารถสร้างอะไรใหม่ๆเนี่ยได้เร็วกว่าคนอื่น
ใช่ครับ
รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเด็กติดเกมด้วยใช่ไหม
ครับ
ยังไงเล่าหน่อยเติมเกมอะไรไปเยอะเท่าไหร่
เติมเกมไปประมาณสามแสน สามแสน
สามแสน
รวมทุกเกม
โอ้โห
ที่เล่นมาครับ เพื่อนผมรู้ดีครับทุกคนเลยครับแม่ผมยังรู้ครับ
แล้วแม่ว่าไง
ด่ายับด่ายับ <laughs> เติมเกมตั้งแต่อายุสิบปีอ่ะพี่
ด่าเออสมควรสมควร ขนาดตอนนี้เนี่ยพี่ยี่สิบหกยังยังเติมไอ้เกมคอยมัตเตอร์ที่แบบหมุนปั่นๆอยู่เลย
ครับก็
<laughs> ที่แฟนยังไม่รู้เลย ก็ตั้งแต่มีรถมาก็คือน้องเต้ยเนี่ยจะเน้นหาเงินก็เอามาซื้อรถด้วยตัวเอง
ครับคันนี้ก็เก็บเงินดาวเองผ่อนเองครับผม
อ่า
แต่งเองจ่ายเองหมดยกเว้นก็ยืมตังค์แม่เติมลมยางครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่นะ
เฮ้ยเติมยำยำเติมฟรีนี่หว่า แล้วตอนนี้ยังเรียนอยู่อีกไหม
เรียนอยู่ครับผม
ยังเรียนอยู่ส่งตัวเองเรียนไหม
ส่งตัวเองเรียนครับตอนนี้ต้องพูดด้วยว่าแม่จะช่วยสัปดาห์พัน
อ๋อสัปดาห์ละพัน
ค่ากินนะครับก็
ค่ากินอืมแต่ว่าค่าเทอมแล้วก็จ่ายเอง
ครับ แต่ไม่พอพี่กินหนักกินเยอะพี่
กินเยอะเหรออยู่สงขลานี่ของกินเยอะ
ใช่พี่
เพียบเลยใช่ไหม เอางี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่า cbr พัน rr สเปคเมกาของน้องเต้ยเนี่ย
ครับ
ได้มีการตกแต่งอะไรไปบ้างเอาแบบคร่าวๆนะอืม
ครับผม
มีตรงไหนบ้างเอ่ย
มีชิวหน้าครับผมของชิโร่
มีชิวหน้านะครับอันนี้คือมาจากเขาหรือว่าน้องเต้ยเปลี่ยนเอง
มาจากเขาครับผมอีกอันหนึ่งอยู่ที่บ้านครับมีอีกอันหนึ่ง
อืม อ๋อ
ของแต่งอันนี้ก็ของแต่งเหมือนกันครับเปลี่ยนปั๊มใหม่มือคลัตช์สายเบรกด้วยหน้าหลัง
นี่ครับสายเบรกเป็นของอะไรเอ่ย
สายเบรกเป็นสวิตช์ครับผมแล้วก็สามทางเพิ่งทำมาใหม่ของอะไรนะเอิญมั้ง
อ๋อสามทางอยู่ด้านล่างนะครับทุกคน
ครับเพิ่งทำมาใหม่ครับ
แล้วก็ตรงไหนครับ
สายระฆัง
สายระฆังทอง
สายคลัตช์ ระฆังทอง
แล้วก็มีกระปุก เออีเอ็ม
กระปุก
โว้สุดจัดว่ะของอันเดียวของน้ำขามเลย
ของของ ของช่างอัด
พี่หัดอีกแล้วเฮ้ยข้องอนะครับ
ของช่างอัดด้วย
เออของพี่หัดหมดเนี่ยพี่หัดเน้นเนี่ยแนว เอ อี เอ็ม แล้วก็ข้องอสีแดง
นี่ก็ของแกแกเดินให้แบบนี้แกชอบยาวๆให้ผมเปลืองตังค์เล่น
ใช่ นะอืมแกชอบยุอย่าไปตามแกเยอะ
ใช่แกอยากให้เปลี่ยนปั๊มใหม่ด้วย
โอ้โหอย่า
หน้าหลังเลยพี่
พี่อยู่กับพี่หัดนี่พี่หมดไปหลายหมื่นแล้วเกือบแสนแล้ว <laughs> มาตรงไหนต่อ
มีโซ่สเตอร์มีท่อบังโคลนหลัง
อ๋อนี่มีท่อด้วย
ครับท่อของไฟท็อตครับผมสองต่อให้เป็นแบบเหมือนคล้ายทรง เอ อาร์ มันแบบถอดได้ตรงนี้ถอดได้ด้วยครับถือว่าทรงนี้ก็ไม่ค่อยมีเห็นกัน
อืม ครับผม
มีกันแข้งของโยชิมุระ
นี่มีการแข้งด้วย
กันล้มโยชิมุระกาดหม้อน้ำ ปั๊มล่างปั๊มล่างเดิม อาร์ วัน ตัว limited
ครับผม
ตัวหายาก เอามาใส่
อืม
<laughs> ไม่ชอบเหมือนใคร Undertail Undertail ต่างประเทศ
Undertail เป็นของต่างประเทศด้วย
ครับ
ว้าว
แต่งให้เป็นแนวอเมริกาอเมริกาก็ใส่อิตาลีกันได้ครับ
ใช่ใช่
ของอิตาลีก็ได้
ใช่
ญี่ปุ่นก็ได้
จริงๆรถสไตล์อเมริกาหรือว่าการแต่งแบบอเมริกาเนี่ยน้องๆอาจจะไม่เข้าใจ
เรียบเรียบ ครับ
คือแต่งเน้น performance
เรียบเรียบอ่ะเขาแต่งกันเห็น
ใช่แต่งเน้นเรียบๆฝรั่งจะไม่ค่อยแต่งเยอะเท่าไหร่ถ้าเป็นคนไทยนี่คือของแต่งเยอะจริงๆคนไทยนี่
ครับ แต่ตังไหนมาแต่ง
เขาแต่งเน้นสวยงามด้วยของคนไทยใช่ไหม
ครับเขาแต่งเต็มมันจริงครับผมอายุน้อยแต่งแค่นี้ก่อน
อืมแต่งเต็มจริงๆใช่ใช่ขอฟังเสียงท่อหน่อยได้ไหม
ได้พี่
เอาแบบไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในที่โล่งแจ้งมา จัดเลยน้องเต้ย
เปิดไหม
เบิ้ลนิดนึง
ฟังเสียงก่อนพี่มามาฟังใกล้ๆก่อน
เฮ้ย
เดินหอบเลยแล้ว
ตัวใครตัวมันนะเดี๋ยวตำรวจมาตัวใครตัวมัน <laughs> เสียงแสบดากสะใจจริงๆว่ะ
ตดด้วยพี่
เออตดด้วยเมื่อกี้เดินหอบเสียงเล้าใจมาก อ่ะทีนี้น้องเต้ย อยากจะฝากอะไรสำหรับน้องๆที่อยากจะมีบิ๊กไบค์บ้างเออเห็นน้องเต้ยอายุยังน้อยเลยแต่มีตัวพันละอ่ะ
ก็แนะนำจากความชอบก่อนพี่จะออกตามคนอื่นไม่ได้พี่บางคนก็แบบยังไงอะออกมาก็เกิดอุบัติเหตุเยอะ
ครับผม อืม
ไม่ค่อย safety อะไรแบบเนี้ย
ครับผม
ก็ อยากให้ออกด้วยความชอบด้วยตัวตัวเอง แต่งชุดให้เต็มที่แบบเนี้ย
ครับผม
ครับ แล้วก็อย่าไปละลานพ่อแม่
ลาหลานพ่อแม่นะ
<laughs> ครับ
เดือดร้อนพ่อแม่
ใช่ครับเพราะมันราคามันสูงบิ๊กไบค์
ใช่
ครับผมสมัยนี้ก็เห็นเขาขับกันเยอะกันอยู่เด็กอายุน้อยแนะนำอย่าไปละลานพ่อแม่ครับผม
ครับผม ใช่ครับ
ครับตั้งใจเรียนแล้วก็หางานที่เราชอบด้วยจะได้แบบมีแรงผลักดันตัวเอง
อื
ครับมาถึงจุดนี้
มคือในหลายๆคลิปที่นายมะขามรีวิวรถเนี่ยนายมะขามจะย้ำเสมอก็คือการหาเงินมาซื้อรถเนี่ยพยายามหาด้วยตัวเองนะครับอย่าไปเดือดร้อนพ่อแม่พวกผมเคยมี ประสบการณ์เกี่ยวกับการขอเงินพ่อแม่แต่ว่าเราก็เข้าใจแหละว่าพ่อแม่เขามีภาระอย่างอื่นด้วย
ครับผมก็อยากอยากแบบยังไงอะพี่ไม่ต้องไม่ต้องทำตัวหรูอะไรหรอกพี่อยู่ทำตัวปกติเนี่ยเรา
เออ อืมมีเงินซื้อรถเนี่ยก็ต้องมีเงินเก็บด้วยนะ
ครับใช่ครับ service รถ
เออนี่พี่ฝากไว้แล้วถ้าใครที่อยากจะติดตามน้องเต้ยเนี่ยสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
เฟซบุ๊ก ครับผมชื่อว่าเต้ย ที เอ็ม Bike แล้วก็ YouTube ที เอ็ม Bike ครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนผมด้วยครับผมยางมือหนึ่งมือสองครับผมส่งได้ทั่วไทยเลยครับผมครับ
อ๋อทำร้านขายยางด้วย
ครับผม
โอเคขอให้กิจการรุ่งเรือง
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับติดตามน้องเต้ยด้วยนะ
ครับ ครับ ครับผม
จับไป